มีคุณแม่หลังคลอดท่านไหนไหมคะที่ได้ลูกสาวแต่เวลาอุ้มลูกไปเล่นหรือไปเที่ยวนอกบ้านเนี่ยคนส่วนใหญ่จะทักเลยนะคะว่าเอ๊ะได้ลูกผู้ชายหรือลูกผู้สาวคะทำไมไม่มีผมเลยบางครั้งเราก็อายที่จะตอบเหมือนกันเนาะว่าเราได้ลูกสาวค่ะเพียงแต่ว่าผมลูกสาวของเรานะคะยังบางอยู่ยังไม่ขึ้นดกดำขนคิ้วยังไม่มีหูลักษณะนะคะเป็นล้นๆไปหมดเลยขนตาก็สั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะดูน้อยๆเนาะดูกังวลกับลูกสาวเอ๊ะโตมาเนี่ยลูกสาวของเราจะมีผมที่ดกดำขึ้นไหมขนคิ้วที่หนาขึ้นหรือเปล่านะคะโค้ชมีตัวช่วยสำหรับคุณแม่นะคะที่มีความกังวลเรื่องของผมไม่ดกหนาดำหรือขนคิ้วไม่เข้มนะนี่คือซีรั่มนะคะลินละมุนนะคะเป็นซีรั่มสมุนไพรออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยนะคะตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะทาบริเวณผมเนี่ยขนก็จะผมก็จะขึ้นดกดำดีนะคะแล้วก็ทาตัวขนคิ้วนะคะก็จะขึ้นดกดำหนาดีเช่นกันขนตาก็จะยาวนะคะคุณแม่สนใจผลิตภัณฑ์ซีรั่มลินละมุนนะคะสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะคะหน้าโปรไฟล์ใน TikTok ของโค้ชได้เลยนะคะตรงตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะสั่งซื้อได้เลยค่ะโค้ชลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับซีรั่มลินละมุนเพิ่มผมให้ดกดำและขนคิ้วที่เข้มขึ้นค่ะ